สวัสดีครับ ก็ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการ แรปฟิล์มใสกันรอยนะครับ ของ Benz นะครับ Gla สองร้อย นะครับ เป็นรถของบางบาวนะครับ แรปฟิล์มใสกันรอยนะครับ ป้องกันสะเก็ดหินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ติดทั้งหัวนะครับ และจุดสำคัญนะครับสำหรับคันนี้ ตัวภาพตอนนี้เราวิดีโอเรา เพิ่มความเร็วนะครับ เพื่อให้ ทุกๆท่านได้ดูแบบ ไม่ช้าจนเวลาวิดีโอไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ก็เราทีมงานมืออาชีพนะครับ เก็บทุกอย่างละเอียดทุกจุดนะครับ ในการทำงาน นะครับ ตามคงตามขอบและพับเข้าในหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องไปกังวลเรื่อง นะครับ เวลาล้างเวลาอะไรหรือว่าใช้งานไปนานๆไปจะมีคราบฝุ่นคราบอะไรมาติดตามขอบนะครับ ก็สวยปิ๊งนะครับ ปิ๊งเลย นะครับ ทุกวิดีโอเราถ่ายแบบ ให้เห็นใกล้ๆกันหมดนะครับ แรปกันทุกส่วนนะครับ ส่วนหัว ฝากระโปรงแก้มไฟหน้ากันชนกระชังนะครับ ตรงโลโก้ทุกๆอย่างนะครับ แรปหมดนะครับ กระชงกระชังนะครับเหมือนที่เราบอก นะครับ กระชังหน้าจากที่เป็นสีด้านนะครับ แรปแล้วแววสวยวิ่งเลยนะครับ สวยปิ๊งเลย นี่ชายขอบที่เราเว้นไว้นะครับ เว้นขอบไว้นะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเจ้า Benz Gla สองร้อย นะครับ รถของบางบ่าวนะครับ ที่เอามาเคลือบเซรามิกนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยกันทั้งหัวนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเสร็จแล้วนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงลูกค้าทุกทุกท่านมานะครับ บอกว่าดูแทบไม่รู้นะครับ ว่าแรปฟิล์มใสกันรอยนะครับ แต่ความแววที่แววขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับการเคลือบเซรามิกนะครับ ใสแค่ไหนนะครับ ถ้าแรปฟิล์มกันรอยเข้าไปจะใสกว่าเดิมอีกเป็นเท่าตัวนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ แรปกันทั้งหัวนะครับ ทั้งหัวนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ มีฝากระโปรง แก้ม ไฟหน้า กันชน ชิ้นกระชังนะครับ กระจกมองข้าง แอล อาร์ นะครับ จัดให้หมดนะครับ พับขอบเนียนๆนะครับ ไม่มี เห็นร่องรอยแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างดูเลยนะครับ เห็นไหมติดกันแบบ ฝีมือแบบ สุดๆนะครับ เพราะว่าการถ่ายนะครับ ผมก็กล้าการันตีว่าไม่มีใครถ่ายให้ใกล้และเอากล้องเข้าไปขนาดนี้นะครับ ในทุกๆรายละเอียด นี่ติดหมดนะครับ ชิ้นพวกนี้ติดหมดนะครับ คือนะครับ ชิ้นพวกนี้ของเบนซ์นะ ผมบอกเลยเป็นรอยง่ายมากนะครับ เป็นรอยง่ายมาก ตัวชิ้นกระชังนะครับ ผมบอกเลยว่า สีเดิมมันจะเป็นสีด้านนะครับ แต่พอได้ฟิล์มใสกันรอยไปแล้วนะครับ แววใสปิ๊งเลยนะครับ โลโก้เบนซ์ติดหมดนะครับ ติดหมดนะครับ ดูเลยนะครับ โคตรฉ่ำนะครับ และป้องกันสะเก็ดหินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกันได้แน่นอนนะครับไม่ใช่แค่สวยแค่อย่างเดียวนะครับถ้าลูกค้าต้องการป้องกันแบบสะเก็ดหิน รอยสะเก็ดหินที่กระเด็นเข้ามานะครับจะตัดปัญหาเรื่องเป็นรอยจุดๆๆรอยไฟที่เป็นจุดหรือทุกๆอย่างฝาสีกันชนที่ไม่สวยนะครับตัดปัญหาเรื่องซ่อมสีได้เลยนะครับ ใส่ปิ๊งนะครับ ก็แรปหมดนะครับจบๆไปเลย จบมองข้างเห็นไหมนะครับ ดูนะครับความใส ดูแก้มนะครับ balance กันหมดนะครับ ฟิล์มกันรอยเบ้ามือเปิดนะครับ กรณีที่ลูกค้านะครับทั้งเคลือบเซรามิกและฟิล์มกันรอยนะครับ แล้วก็ wrap ฟิล์มหัวอะไรมาพวกนี้นะครับเราจะแถมค่อนข้างหลายรายการนะครับ คันนี้นะครับ wrap เสาด้วยนะครับเสาสีต้นพวกนี้เป็นสี piano black นะครับจะค่อนข้างเป็นรอยง่าย นะครับนี่ wrap หมดนะครับ wrap ฟิล์มใสหมดนะครับ นะครับ จากที่เสานะครับทุกอย่าง wrap หมดนะครับ มาดูนะครับตัวชายบันไดนะครับสี่ชิ้น wrap หมดนะครับ ก็คือป้องกันได้แน่นอนตรงนี้นะครับจังหวะขึ้นนะครับ ก็ ทุกจุดนะครับจุดสำคัญนะครับพวกนี้คืออีกหนึ่งชิ้นนะครับบนกันชนหลังนะครับ จังหวะยกของยกของนะครับโอกาสที่จะโดนนะครับเป็นรอยค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าสายคลีนไม่สมควรพลาดนะครับไม่อยากใส่ตัวไหนบังนะครับ แรปฟิล์มใส่อย่างนี้จบเลยนะครับ นี่นะครับฟิล์มกันรอย เบ้ามือเปิดนะครับ ส่วนชุดภายในนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ชายบันไดอีกนะครับสี่ชิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับทุกรุ่นสำหรับชายบันไดนะครับ นี่นะครับชายบันได นะครับ ก็ตัวด้านบนนี่แรปหมดนะครับแรปหมดนะครับ แล้วก็มีนะครับหน้าจอนะครับหน้าจอ หน้าจอตัวนี้ของเบนซ์นะครับหน้าจอกับเรือนไม้นะครับ จะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับก็ แรปทั้งหมดนะครับ ก็เอาเป็นว่าง่ายๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จุดเสี่ยง ทุกจุดนะครับเราติดไปให้หมดนะครับ เสาพวกนี้นะครับจะเป็นรอยง่ายมากนะครับแต่แรปไปแล้วมันป้องกันได้แน่นอนนะครับป้องกันได้แน่นอน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้วางใจนะครับ เอารถมาให้เราดูแลนะครับทั้งเคลือบเซรามิกและฟิล์มกันรอย นะครับก็ดูแลกันยาวๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาทางเพจกันได้เลยนะครับ หรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สายตรงมาเบอร์ผมได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณ บางบ่าวมากๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ